สวัสดีครับตู FC Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของทีมชาติอังกฤษครับที่เกมนัดประเดิมสนามศึกยูโร 2020 ครั้งนี้คว้าชัยชนะเหนือโครเอเชียนะครับเก็บ 3 แต้มในกระเป๋าได้ตามเป้าหมายนะครับเรามีประเด็นมาคุยกันนะครับหลังเกมนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเคสของคัลวิน ฟิลลิปส์ดาวเตะคนเก่งของลีดส์ยูไนเต็ดครับโอ้โหฟอร์มแบบนี้แน่นอนฮะเนื้อหอมแน่ๆสำหรับซัมเมอร์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันในประเด็นเหล่านี้นะครับฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับส่งคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกด subscribe ติดกระดิ่งให้กับช่องทางนี้ครับติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ อังกฤษเมื่อคืนนี้นะฮะเปิดบ้านต้องเรียกว่าเปิดบ้านครับเพราะว่าได้เล่นที่ลอนดอน แทบจะทุกเกมเลยนะครับแล้วก็ลงเล่นด้วยสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยครับพวกเขาก็เอาชนะโครเอเชียได้สำเร็จนะฮะ1-0 ได้ประตูชัยจากราฮิมสเตอร์ลิงนะครับดาวเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ และนี่คือประเด็นที่เราจะคุยกันนะครับผมคัดเนื้อเน้นๆให้ 6 ข้อสำคัญเลยนะครับข้อแรกเกมนี้สิงโต ลงเล่นโดยที่ไม่มีตัวจริงมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลเป็นครั้งแรก ในรอบ 30 ปีครับ ข้อนี้ผมเชื่อว่า ใครก็ตามทีที่เป็นสาวกสิงโตคำรามคงจะไม่คุ้นเคยกันนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาทุกยุคทุกสมัยหลากหลายทัวร์นาเมนต์มักจะมีนักเตะจากลิเวอร์พูลและรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ2ทีมใหญ่ของอังกฤษลงสนามเป็นตัวจริงแทบจะทุกครั้งนี่คือครั้งแรกนับตั้งแต่ในศึกยูโร 1992 นะครับที่ไม่มีผู้เล่นจากผีแดงและหงแดงลงเล่นเป็นตัวจริงโดยครั้งนี้นักเตะจากปีศาจแดงหงแดงเป็นตัวสำรองหมดครับไม่ว่าจะเป็นดีนเฮนเดอร์สันลุคชอแรชฟอร์ดจอร์แดนเฮนเดอร์สันแล้วก็แม็กไกวไม่ฟิตนอกนั้นเป็นนักเตะจากสเปอร์แมนซิตี้เวสต์แฮมลีดส์ยูไนเต็ดแอตเลติโกมาดริดแอสตันวิลล่าและเอเวอร์ตัน ไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆว่าเกิดอะไรขึ้นข้อที่2ครับแกเรธ เซาเกตจัดตัวขัดใจแฟนๆครับผมเชื่อว่าใครก็ตามที่เป็นสาวกสิงโตคำรามคงจะงงว่าเซาเกตคิดอะไรอยู่ นอกเหนือจากเซาเกตปรับระบบการเล่นมาเป็น 4-3-3 ไม่ใช่ 3-5-2 ที่เล่นเป็นประจำในฟุตบอลโลก 2018 และในช่วงหลังๆเป็น 4-2-3-1 แต่การจัดตัวของเขานะครับที่ไม่ใช้แบ็กซ้ายตัวธรรมชาติ โดยเขาเอาคิวแอนชิปเปียนะครับซึ่งเป็นแบ็กขวามายืนเป็นแบ็กซ้ายทั้งที่ลุคชอก็อยู่ เบนชิเวลก็อยู่ แต่เซาเกตไม่ใช้ หรือนี่เป็นลูกรักของเขากันแน่นะครับมันมีเครื่องหมายคำถามเกิดขึ้นว่าทำไมต้องเป็นคิวแอนชิปเปียด้วย เพราะว่าพอทริปเปียลงไปโอเคเกมรับเขาทำได้ดี แต่เกมรุกเนี่ยถือว่าบอดสนิทเลยครับ ไม่มีการขึ้นเกมแบบทะลุทะลวงทางด้านริมเส้นฝั่งซ้ายเลย และรวมไปถึงนะครับในตำแหน่งของราฮิมสเตอร์ลิงตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าน่าจะเป็นแจ็คกริลิชที่ฟอร์มโดดเด่นมากกับแอสตันวิลล่านะครับหลังจากที่หายเจ็บกลับมาหรือว่าก่อนเจ็บเราไปถึงในช่วงอุ่นเครื่องกริลิชฟอร์มโดดเด่นมากสื่ออังกฤษบอกว่านี่แหละคือจอมทัพคนใหม่ของอังกฤษแน่ๆแต่ผลปรากฏว่าเขาเปิดโอกาสให้กับราฮิมสเตอร์ลิงฟิลโฟเดนเมสันเมาส์ได้ลงเล่นร่วมกัน support ทางด้านของแฮร์รี่เคน และก็แน่นอนครับมันมีหลายจังหวะครับที่ราฮิมสเตอร์ลิงเล่นติดติดขัดขัดดูจะทำให้แฟนบอลสิงโตมีอาการหงุดหงิดแต่ถึงอย่างไรครับ ราฮิมสเตอร์ลิงเองก็ต้องได้รับเครดิตแหละเพราะว่าเขาเองก็เป็นหนึ่งนักเตะของสิงโตที่สร้างความปั่นป่วนให้กับแนวรับของโครเอเชีย และแน่นอนครับเขาเป็นฮีโร่ของอังกฤษในเกมเมื่อคืนนี้ทำประตูชัยให้กับทีม และเป็นการมีส่วนร่วมกับการได้ประตูของทีมชาติ 19 ประตูจาก 17 เกมหลังสุด ยิงไปทั้งสิ้น 13 ประตูและ 6 แอสซิสต์ก็ตอกย้ำว่า สิ่งที่แกเรต เซาเกตตัดสินใจ เขาคิดถูกเขาซื้อประสบการณ์ของราฮิมสเตอร์ลิงนะครับเวลาที่ลงสนามให้กับอังกฤษนั้น มักจะยิงประตูหรือไม่ก็แอสซิสต์ เขาวัดกันตรงนี้แม้ว่าฟอร์มการเล่นกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จะ drop ลงไปแต่ในมุมของแกเรต เซาเกตนั้นราฮิมสเตอร์ลิงคือ the best ครับ และสุดท้ายอังกฤษก็ชนะไปได้ 1-0 อาจจะขัดใจแฟนบอลแต่ใครแคร์ครับนี่คือทัวร์นาเมนต์3คะแนนคือสิ่งที่สำคัญผลการแข่งขันคืออันดับที่ 1 ข้อที่ 3 ครับข้อนี้ต้องพูดถึงครับนั่นคือคาลวิน ฟิลลิปส์ฉายแววโดดเด่นและดีที่สุดในสนามของทีมอังกฤษเพียงแค่นัดแรกครับในเวทีใหญ่คาลวิน ฟิลลิปส์กองกลางตัวเก่งของลีดส์ยูไนเต็ดก็สร้างชื่อทันทีเพราะว่าเขาคุมเกมในแดนกลางได้อย่างแข็งแกร่งแม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับแข้งระดับโลกอย่างลูก้าโมดริชมาเซโลโบรโซวิชมาเตโอโควาซิสครับแต่ว่าคาลวิน ฟิลลิปส์นั้นอาจจะอ่อนประสบการณ์ในเวทีนี้ครับแต่เล่นได้นิ่งมาก เหมือนกับผ่านศึกยิ่งใหญ่แบบนี้มาประมาณ 50 กว่าเกมแล้วหนึ่งในข้อดีครับที่ทำให้คาลวิน ฟิลลิปส์ สามารถเล่นแล้วลงตัวทันทีก็คือการวางระบบ 4-3-3 ของแกเรต เซาเกตครับ โดยที่แกเรต เซาเกตวางตัวคาวิน ฟิลิปส์ในฐานะบทบาทหมายเลข 8 ให้เป็น box to box รับก็ต้องเล่น รุกก็ต้องลุยด้วย เขาไม่ได้ยืนหยัดเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าตำแหน่งนั้นบทบาทนั้นเป็นดิแคนไรส์แล้วคาวิน ฟิลิปส์ยังสามารถสอดขึ้นไปเล่นเกมรุกกับเพื่อนร่วมทีมด้วย แล้วก็โดดเด่นแทบทุกจังหวะครับไม่ว่าจะการ pressing การเข้าปะทะ การสกัดกั้นเกมรุกของคู่แข่ง การอ่านเกม การทะยานขึ้นไปข้างหน้าอย่างทรงพลัง เขาทำได้ดีมากๆครับ พลังไม่มีหมด ตัดเกม pressing แย่งบอลทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องทำครับสำหรับคาวิน ฟิลิปเลย และข้อที่ดีข้อหนึ่งของคาวิน ฟิลิปก็คือการผ่านบอลเรียกได้ว่าแม่นยำนะครับในรอบ 45 นาทีแรก คาวิน ฟิลิปเป็นนักเตะคนเดียวในสนามครับที่ผ่านบอลเข้าเป้า 100%เล่นแบบนี้แล้วโอ้โหบอกเลยครับ หัวกระไดไม่แห้งแน่นอน เพราะว่ายักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกนั้นจับจ้องตาเป็นมันเลยครับ โดยเฉพาะยิ่งทีมที่กำลังมีปัญหาในเรื่องของเกมแดนกลาง จะเป็นใครนั้นทุกคนคงจะทราบกันดีนะครับ ข้อที่ 4 ราฮิม สเตอร์ลิงเหมาะสำหรับการเป็น Man of the Match ของเกมนี้หรือไม่ หรือมันควรจะเป็นคาวิน ฟิลิปส์ต่างหากครับ หลังจากจบเกมผมเชื่อว่าก่อนที่รางวัลนี้จะถูกประกาศ หลายๆคนที่ได้ดูเกมนี้คงจะคิดว่า โอ้โหคาวิน ฟิลิปส์เอาไปเลยครับ เล่นแบบนี้ครอบคลุมได้ดีเหลือเกิน control ได้แทบทุกอย่าง เล่นได้แทบจะสมบูรณ์แบบ มันต้องเป็นผู้ชายแห่งแมตช์แล้วนะครับ จนกระทั่งทางยูฟ่าครับ ให้ตำแหน่ง Man of the Match ราฮิม สเตอร์ลิงไปครอบครอง ซึ่งแน่นอนครับ ขัดใจขัดตา แฟนบอลของสิงโตคำราม รวมไปถึงแฟนบอลที่ได้ดูเกมนี้ เพราะว่ามันไม่ใช่เกมที่ราฮิม สเตอร์ลิงเล่นได้ดีที่สุดนะครับ มีข้อผิดพลาดอยู่ แต่ข้อดีของเขาคือขยัน เล่นตามแท็กติกของเกเรต เซาเกต ช่วยเหลือเกมรับ และยิงประตูได้ ทางยูโรเขาก็มองว่าโอเค นี่แหละ คือคนที่ใช่แล้วสำหรับตำแหน่งนี้ แต่ประเด็นนี้มีเสียงแตกอย่างแน่นอน ผมเชื่อว่าเกิน 50% ครับ ที่มอบตำแหน่งนี้ให้กับคาวิน ฟิลิปส์ไปครอบครองแทน ข้อที่ 5 ครับ เกมนี้ เกมรุกของสิงโตคำรามไม่จัดจ้าน แฮร์รี่เคนตัวเก่งยังไม่เฉิดฉาย เกมนัดหน้าอาจจะต้องพึ่งพาแจ็คกริลิชลงสนามครับ แม้ว่าจะเป็นดาวซัลโวและจอมแอสซิสต์ของพรีเมียร์ลีกครับ แต่ต้องยอมรับเลยว่าเกมนัดนี้แฮร์รี่เคนฟอร์มต่ำกว่ามาตรฐาน แฮร์รี่เคนแทบจะไม่มีบทบาทใดๆนะครับในแง่บวก จังหวะสับไกจังหวะยิงเด่งๆแทบจะไม่มีให้เห็นครับ แน่นอนครับจะไปโทษเขาคนเดียวก็ไม่ได้ เพราะว่าส่วนหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการสนับสนุนจากด้านหลังมันไม่เพียงพอ หลายๆ ครั้งครับ เราคงได้เห็นว่าแฮร์รี่เคนต้องถอยต่ำตัวเองลงมาอยู่ในแดนกลาง เพื่อมาเอาบอลเชื่อมกับเพื่อนร่วมทีม เพราะว่าเขาแทบจะไม่ได้บอลเลย การครอสด้านข้างก็ไม่มี เพราะว่าเคียร ทริปเปียร์นั้นไม่ได้เติมไม่ได้ขึ้นถึงสุดเส้นหลังครับ มันไม่ได้เหมือนกับตอนที่มีลุคชอ หรือจะเป็นเบนชิเวลนะครับที่สอดประสานกับทางด้านของเกมริมเส้น ในขณะที่แฮร์รี่เคน เมสันเมาท์ ฟิลโฟเดน ราฮิมสเตอร์ลิงดูจะไม่ได้ประสานงานกันมากเท่าไหร่ครับ ดูจะไม่ sync กัน ไม่ได้เชื่อมเกมต่อกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งฟิลโฟเดนนั้นก็ถือว่าเป็นเกมที่เขาฟอร์ม drop แล้วก็มีโอกาสนะครับที่เกมนัดต่อไป ที่จะต้องเจอกับสกอตแลนด์ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก 1 ตำแหน่งเนี่ยน่าจะเป็นของแจ็คกรีลิชก็เป็นได้ครับ และจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันแล้วแต่ ไม่แน่อาจจะเป็นแรชฟอร์ดก็ได้ อาจจะเป็นแจ็คกรีลิชก็ได้ และเมสันเมาท์ ก็จะได้อยู่ในสนามมันเป็นไปได้ทั้งหมดครับ แล้วก็สุดท้ายครับข้อที่ 6 ครับ ตัวแทนของแฮร์รี่แม็กไกวร์ถือว่าเล่นได้ดีนะครับ เกมนัดนี้แม็กไกวร์ยังไม่ฟิตครับ แล้วเกเรตเซาเกตใช้จอห์นสโตนกับไทรอนมิงส์ของแอสตันวิลล่าแน่นอนครับ ทุกสายตาโฟกัสไปที่ไทรอนมิงส์ครับ เพราะว่าต้องเจอกับขุมกำลังที่แข็งแกร่งเก๋าเกมอย่างโครเอเชีย ประกอบกับไทรอนมิงส์เองก็ประสบการณ์น้อยสำหรับเวทีใหญ่อย่างเมเจอร์แบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วนะครับไทรอนมิงส์ถือได้ว่าทำได้ดีอุดรูโหว่ที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ทิ้งเอาไว้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งเวลาแรกไทรอนมิงส์ถือว่าพยายามแสดงออกในเรื่องของการสั่งการความเป็นผู้นำในแผงรับ และป้องกันในเรื่องของลูกกลางอากาศได้ดีมากๆ แทบจะไม่มีข้อผิดพลาดใดๆเลยนะครับ นี่คือการอุ่นใจของเกรตเซาเกต แล้วก็รวมไปถึงแฟนบอลสิงโตคำรามครับ แม้ว่าจะไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่ในสนาม แต่จอห์นสโตนเองก็ ทำได้ดีร่วมกับไทรอนมิงส์ครับ นั่นคือ 6 ประเด็นสำคัญนะครับที่เกิดขึ้น 3 แต้มนี้แน่นอนครับ โอกาสที่อังกฤษจะเข้ารอบน็อกเอาท์มีสูงมากนะครับ จะอยู่ที่ว่าเข้าไปในรอบนั้นฐานะอะไร อันดับ 1 ของกลุ่ม อันดับ 2 หรืออันดับ 3 ที่ดีที่สุด แต่เชื่อว่าน่าจะเป็นอันดับ 1 ของกลุ่มครับ เกมนัดต่อไปเจอสกอตแลนด์ เดี๋ยวเรามาว่ากันสำหรับในประเด็นของทีมชาติอังกฤษนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปเรื่องอะไรนั้น ไว้ติดตามการช่วยกัน support อีกากันอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ